บางคนก็ไปติดตรงนี้นะ อะไรที่ไม่ใช่พุทธวจนะไม่เอา ลืมไปอย่างว่าพระไตรปิฎกไม่ใช่พุทธวจนะ พระไตรปิฎกนั้นเป็นสาวกทั้งนั้นเลยสาวกห้าร้อยองค์มาประชุมกัน แล้วก็มาเล่าว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร บางทีก็มาเล่าว่าพระสารีบุตรสอนอะไรพระโมคคัลลาสอนอะไรบางทีพระอานนท์ท่านก็เล่าท่านสอนอะไร แต่ละองค์ แล้วประมวลธรรมะก็มา มีเถระคาถาก็มี คำสอนของพระเถระไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า เถรีคาถาก็มีคำสอนของพระภิกษุณีนะ ที่เป็นพระอรหันต์ นี่จะเอาแต่พุทธวจนะนั้นธรรมะหายไปหมดเลยเพราะว่าพระไตรปิฎก มาจากสาวกทั้งนั้นเลย อย่างนี้ก็เกินไป เกินไป ร่อนเร่ไปไม่ใช่ดีนะ